น้ำผลไม้จุ้ยจุ้ยกันมาทั้งประเทศ จุ้ยกันทำไมทำไมถึงไม่รู้ว่ามันคือออกเสียงว่า juice นั่นเองครับ ออกเสียงว่าจุ้ยก็เหมือนกับฝรั่งจะออกเสียงน้ำส้มเป็นน้ำส้วมนะฮะคุณดูเองครับอ่านสิคำนี้ออกเสียงไงแปลว่าชุดชั้นในสตรีฮะลิงกะลีโอ้โห ลิงกะลีที่ไหนเขาออกเสียงว่าอะไรครับ lingerie หลายคนชอบบ่นเลยนะครับว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันยากค่ะ ผมถามยากตรงไหน ยากที่ออกเสียงนั่นแหละค่ะ ออกเสียงผิดสำเนียงไทย ฝรั่งก็เลยไม่เข้าใจ จะทำยังไงดีคะ <laughs> เดี๋ยวนี้มีทางออกครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.
เทคนิคหนึ่งเนี่ยนะครับที่หลายๆคนนั้นถ้าติดตามผมมาในตลอด2 ทศวรรษเนี่ยนะครับ <laughs> พูดเป็นเล่นไปเนี่ยนะครับ วันก่อนเพิ่งเจอผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาบอกว่าดูผมตั้งแต่ประถม โอ้โห แล้วนี่กูแก่ขนาดไหนแล้วนะเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่หลายคนนั้นจำผมได้เนี่ยนะครับ จากสื่อต่างๆ ก็คือเทคนิคในการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษให้ถูกต้องแต่ยังมีความเกี่ยวพันกับความเป็นไทยอยู่นั่นเองครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเทคนิคง่ายๆ ที่จะทำให้หลายคำภาษาอังกฤษที่เราชาวไทยยังออกเสียงกันผิด ออกเสียงกันถูกสักทีโดยใช้การออกเสียงแบบไทยๆนั่นแหละครับอ่ะงงใช่ไหมครับโอ้โหเรามาลองดูคำที่หนึ่งเลยดีกว่าเนี่ยนะครับนั่นก็คือคำว่า เอ๊ะผลักคือดันผลักคือดึง push pull หลายคนชอบงงได้ไหมฮะเห็นตามป้ายตรงประตูเนี่ยนะครับเห็น push ก็จะดึงเห็น pull ก็จะผลักจำไว้เลยนะครับง่ายๆ push คือผลัก pull คือดึง pull ก็ดึง pull ก็ดึงนั่นเองครับ อันดับที่2เนี่ยนะครับก็คือคลิปนี้ที่จริงแล้วต้องขอขอบคุณคุณอัญชันหรือคุณแอนแชนเนี่ยนะครับนี่ฮะแกเป็นคนขอมา เขาเนี่ยนะครับเป็นโรคโลหิตจาง แล้วผมก็ไปเรียนรู้มานะครับว่าโรคโลหิตจางเนี่ยเขาเรียกว่า anemia นั่นเองครับบางทีไปสอนคนไทย anemia anemia ไม่ยากเลยครับผมเนี่ยนะฮะ <laughs> วันนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยไปกับน้องครับ น้องที่ไหนก็คิดเอาเองเนี่ยนะครับและเมียมาผมต้องรีบกลับอ้าวพี่จะกลับไปไหนคะ <laughs> อันนี้เมียจ้ะอันนี้เมียคือโรคโลหิตจางครับ อันนี้เป็นตัวอย่างตลกๆนะครับไม่ใช่เรื่องจริงคำต่อไปครับก็คือคำว่าเสือดาวครับ สะกดแบบนี้ leopard โรงเรียนไทยครูไทยบางคนก็สอน leopard ตอนคุณจะใส่เสียง leopard แบบเสียงสำเนียงชาวดัชนะครับ แต่ไม่ใช่ดัชฮอลแลนด์แต่สำเนียงชาวดัชจริตเนี่ยนะครับ leopard ฝรั่งเขาอาจจะไม่เข้าใจ เพราะมันคือการออกเสียงที่ผิดนั่นเองครับ ใส่สำเนียงดัดจริตก็ไม่ได้ช่วยให้ภาษาอังกฤษคุณดีขึ้นนะครับดังนั้นจะทำยังไงครับ ไม่ยากครับ เสือดาว leopard จำไว้นะครับ ผมพูดเสมอ อยากออกเสียงภาษาอังกฤษถูก อย่าดูการสะกดครับ ให้ฟังเสียงแล้วออกเสียงตาม เพราะการสะกดมันจะหลอกคุณอยู่เสมอ leopard ผิดครับ เสือดาวต้องออกเสียงว่า leopard วันนี้คุณเล็บขบ คุณเตะโต๊ะอย่างจัง คุณเล็บเปิด เล็บเปิด leopard เสือดาวครับ ต่อไปนะครับ น้ำเก๊กฮวย ดูการสะกดครับ ใครออกเสียงได้ โอ้เป็นไงล่ะฮะ ยาวเฟ้ยขนาดนี้ทั้งยากและยาว เยอะขนาดนี้เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ยากครับ เพราะคำว่าน้ำเก๊กฮวยเนี่ยนะครับ ก็คือวันนี้ผมชื่อคริส ผมมากับแม่ Chris and the Mum รวบเลยครับ Chrysanthemum เน้นที่พยางค์ Chrysanthemum น้ำเก๊กฮวย Chris and the Mum นี่ต่อไปครับคำว่าอิจฉาหรือหึงนั่นเองครับ หลายคนจีรัตเจลุสนะฮะ jealous jealous นะครับไม่ยากเลยครับ วันนี้คุณไปงานแต่งงาน แล้วคุณเห็นเจ๊ที่คุณรู้จัก นางแต่งชุดมาเต็มขนาดนี้เนี่ยนะครับ คุณพูดเลยครับ เจเลิศนะครับ วันนี้เจเลิศแต่เราใส่สำเนียงนิดนึงครับ jealous มากเลยนะครับ วันนี้ jealous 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 อิจฉาหรือหึงนั่นเองครับ ต่อไปนะครับพูดถึงอะไรเลิศๆเนี่ยนะครับ นักบินครับ หลายคนก็ออกเสียง pilot pilot ฝรั่งก็งงนะ pilot pilot คืออะไร ไม่ยากครับ วันนี้คุณไปกินพายที่ร้านร้านหนึ่ง แล้วมันเลิศมากพายเลิศค่ะ <laughs> pilot นั่นเองครับ pilot pilot นั่นเองครับผม pilot ครับ น้ำผลไม้จุยจุยกันมาทั้งประเทศ จุยกันทำไมทำไมถึงไม่รู้ว่ามันคือออกเสียงว่า juice นั่นเองครับ ออกเสียงว่าจุย ก็เหมือนกับฝรั่งจะออกเสียงน้ำส้มเป็นน้ำส้วมนะฮะ เอาจากคอหานหญิงหรือชายดี น้ำส้มหรือน้ำผลไม้เนี่ยนะครับ ต้องออกเสียง juice ไม่เห็นจะยาก ท้องเสีย juice juice มีไหมครับ ท้องเสียจุยจุยถ้าจุยจุยน่าจะเป็นท้องผูก จุยจุยตกลงไปในส้วมทีละก้อน ต่อไปนะครับ ความผิดพลาด error error จนชาวไทยออกเสียงกันเออเหรอกันไปเลยนะครับ แบบเออไปเลยเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ได้ออกเสียงว่า error นะครับคำนี้เนี่ยนะครับ ออกเสียงแบบนี้ครับ วันนี้ผมมีน้องที่รู้จักครับ ชื่อเอ๊ะใครเหรอ เป็นเพื่อนกันรู้จักกันเขาโทรมาหาผมฮัลโหลเอ๊ะเหรอเอ๊ะเหรอใช่นี่คริสนะเอ๊ะเหรอเอ๊ะเหรอ error นั่นเองครับ หรือจะเป็นน้องเอ๊ะ error ก็ได้ครับ error ไม่ใช่ error แล้วก็ไม่ใช่ error ครับเขาไม่ได้ชื่อน้องแอร์ครับเขาชื่อน้องเอ๊ะครับผม error ก็คือผิดพลาด แล้วแถมอีกหนึ่งอันฮะธุระเขาเรียก errand เอ๊ะวิ่งอยู่ครับ เอ๊ะ run เอ๊ะ run นั่นเองครับ errand นะครับผม I have to run an errand ฉันจะต้องไปทำธุระครับ ต่อไปนะครับผมคำนี้แหละครับ method method โอ้โห พูดจะเป็นปลาซักเกอร์ดูดกระจกนะฮะปลาตอดนะฮะโอ้ยโดนตอดในทะเลมันไม่ใช่ปลาตอดนะฮะหรือไม่ใช่ method นั่นเองครับ ก็ออกเสียงว่า method นั่นเองครับ method นะครับอย่างที่ผมพูดเสมอนะครับว่าถ้าคุณออกเสียงว่า method เนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นสิ่งที่ผิด และบางคนบอกก็มันก็ method ฝรั่งก็เข้าใจไหมเอานี่ผมเปรียบเทียบให้คุณดูแล้วกันนะครับ ผมอยู่ในห้องเนี่ยนะครับกับหญิงสาวคนหนึ่งใครเหรอก็เมียผมสิคุณบีเนี่ยครับผมเนี่ยนะฮะวันนี้ทะเลาะกันทะเลาะกันผมก็เลยบอกเมียผมว่าไปเถิดไปเถิดนั่นเองครับ อันนี้ไล่ออกจากห้องแล้ววันนี้ผมบอกไปถอดไปถอด <laughs> อันนี้อยู่กันทั้งคืนเห็นไหมฮะไปถอดกับไปเถิดความหมายไม่เหมือนกัน ดังนั้นคุณออกเสียง method ก็ไม่ถูกต้องเป็น method method ตัว th แตะปลายลิ้นให้ได้นะ th th คุณครับ ปลายลิ้นก็พอครับ th ไม่ใช่โคนลิ้น method คนนะครับไม่ใช่คางคกจะหายุงแมลงกิน ต่อไปนะครับเมนูเมนูผิดนั่นเองนะครับ ถ้าออกเสียงเมนูเนี่ยนะครับเป็นสำเนียงไทยอยากคุยกับฝรั่งเนี่ยนะครับ ไม่ยากครับมันคือพหูพจน์ของทีมปีศาจแดงนั่นเองครับ เอกพจน์คือ man man u พหูพจน์ก็คือ men menu นั่นเองครับ the menu ไม่ใช่เมนูนะครับ และอย่าลืมนะครับ menu แปลว่ารายการอาหาร แต่ถ้าอาหารที่สั่งเขาเรียกว่าเป็น dish นะครับ I order three menu สั่งมาทั้งเล่ม 3 เล่มเลยเนี่ยนะครับ โอ้โห นี่กิน 3 วันก็ไม่หมด I ordered three dishes สั่งมา 3 จานครับ แซลมอน แซลมอน เพื่อนผมเคยไปอเมริกามาแล้วนะครับ แล้วไม่ได้กินแซลมอน เพราะฝรั่งงงครับว่ามันคืออะไรครับ แซลมอนไม่ยากครับ แซลมอนออกเสียงแบบนี้ครับ รู้จักพี่คนนี้ไหม พี่แซมยุรนันท์ภมรมนตรี หลานๆเหลนๆวัยรุ่นหลายคนบอกใครวะ แต่ผมเชื่อว่าลุงป้าน้าอาต้องรู้จักพี่แซมนะครับ วันนี้นะครับคุณเจอพี่แซมครับ แล้วคุณก็เลยทักพี่แซม พี่แซม แต่พี่แซมเดินผ่าน เพราะพี่แซมเมินคุณแซมเมินแซลมอนแซลมอนคือปลาแซลมอนครับ ต่อไปเนี่ยนะครับ เมื่อกี้พูดถึงพี่แซมอาจจะอายุเยอะไปนิด เรามาพูดถึงพี่พอกันบ้างดีกว่า ประเทศนี้ครับเนปาลฝรั่งไม่เข้าใจนะครับ เนปาลเนปาลบางคนก็นิพพานโอ้สาธุครับนิพพานเขาไม่ได้ออกเสียงว่านิพพานหรือเนปาลหรือเนปอลครับผมบางคนออกเสียงว่าเนเปิลเนเปิลคือเมืองนาโปลีที่ประเทศอิตาลีนั่นเองครับ ออกเสียงไงนะครับ วันนี้พัทรพลมา เฮ้ย นี่พอนี่นี่พอเนปาลนั่นเองครับ ต่อไปนะครับบัตรกำนัล voucher voice มาจากไหน มันต้องนี้แหละครับจำเลยครับวิธีการจำบัตรกำนัลนะครับ ใครให้บัตรกำนัลซื้อของฟรีคุณคุณต้องออกเสียงว่าอะไรโวยคนบ้าไหนออกเสียงโวยมันต้องออกเสียงว้าวครับผมดังนั้นบัตรกำนัล voucher นั่นเองครับ แต่ถ้าอยากออกเสียงตัว V ดีๆเช็คเสียงตัว V นิดนึงครับ เอาตัว V มาไว้ที่ขอบปากนี้ v v voucher เพราะถ้า voucher วอแหวนมันจะว้าวว้าวว้าวทันทีนั่นเองครับ ต่อไปครับ ถุงยางอนามัย condom condom อันนี้ออกเสียงผิดครับ condom เขาต้องออกเสียงไงครับ ออกเสียงว่า condom นั่นเองครับ วิธีจำง่ายๆนะครับ ก็คือใช้ถุงยางอนามัยกับคนเดิม แต่อย่าใช้อันเดิมก็เพียงพอนะครับดังนั้น condom คนเดิม condom กับคนเดิม แต่อย่าใช้อันเดิมก็เพียงพอครับ ฝรั่งคนหนึ่งครับบอกว่า I'm going to Vientiane แทนที่ชาวไทยจะพาไปสนามบิน ก็ดันพาไปวัด จะพาไปวัดทำไมจ๊ะแม่อ้าวก็เขาบอกเขาจะไปเวียนเทียนไง ก็ใช่ไง แต่ไม่ใช่เวียนเทียนภาษาไทย เวียนเทียนคือเมืองหลวงของประเทศลาวนั่นเองครับ เอาเหรอเพิ่งรู้จริงครับ ถ้าไปบอกเวียงชันเวียงชันไม่เข้าใจครับ เวียนเทียน เวียนเทียนคือเมืองหลวงของประเทศลาวนะฮะ ถ้าเวียนเทียนในวัดเนี่ยนะครับ walk around the temple with a candle three times และอีกอันหนึ่งแถมให้นะครับ ถ้าฝรั่งจะไปเที่ยวประเทศลาว แล้วเขาบอก I want to see the แม่โขงก็อย่าไปหยิบมาหนึ่งแบนหนึ่งกลมนะครับนั่นมันเหล้าแม่โขง แม่โขงก็คือแม่น้ำโขงนั่นเองครับ the Mekong River ต่อไปนะครับ หลายคนชอบพูดผิดครับ จะไปต่างประเทศก็บอก I'm going aboard aboard มันไม่ใช่ aboard นะครับ aboard แปลว่าอยู่บนยานพาหนะใหญ่ๆ มันออกเสียง abroad นั่นเองครับ abroad โอ้ยยากอะครับ aboard abroad aboard abroad ไม่ยากเลยจะหนู Abroad เนี่ยนะครับก็เป็นอะไรวันนี้ไม่สบายเป็นไข้วัดไข้ด้วยอะไรเอาอะไรใส่ปาก เอาปอดใส่ปากจะบ้าแล้วเอาปรอดใส่ปากใช่ไหมครับแต่ถ้าสูบบุหรี่เยอะเป็นอะไรครับเป็นมะเร็งอะไรมะเร็งปอดใช่ไหมครับมะเร็งปอด aboard ก็คือยานพาหนะอยู่บนยานพาหนะแต่ถ้าไปต่างประเทศ abroad ก็คืออะไรปลอดปลอดปลอดนั่นเองครับผมแต่ถ้า abroad รู้สึกแลดูแล้วออกเสียงยากใช้ overseas ข้ามน้ำข้ามทะเลดังนั้นถ้าฝรั่งบอก I wanna go overseas ก็อย่าพาเขาไปทะเลนะพาเขาไปต่างประเทศนะครับแล้วถ้าฝรั่งบอก I wanna go up country ก็ไม่ใช่พาเขาไปต่างประเทศเขาจะไปต่างจังหวัดภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวแต่ยากเยอะต่อไปครับโยคะไปบอกฝรั่ง I play โยคะฝรั่งจะฟังว่าฉันไปเล่นรถของเธอ มันออกเสียงอะไรครับโยเกิร์ตไม่ยากครับวันนี้คุณชอบกินโยเกิร์ตแต่คุณอาจจะอยู่ดอยอยู่เหนือนานนิดนึงนะครับคุณก็เลยออกเสียงแบบไม่มีตัวสะกดโยเกิร์ตโยเกิร์ตนะฮะโยเกิร์ตโกชอบกินโยเกิร์ตใช่ไหมโยเกิร์ตนั่นเองครับดังนั้นเล่นโยคะต้องเป็น do yoga นะครับ do yoga แต่ถ้าจะกินโยเกิร์ต eat yogurt นั่นเองครับ ประเทศตุรกีครับโอ้โหตุรกีตุรกีบางคนออกเสียงมาเตอร์กีเตอร์กีไม่ยากครับผมประเทศตุรกีคือสำเนียงไทยครับอยากคุยสำเนียงฝรั่งไม่ยากคุณคริสครับอะไรครับ ไม่ทราบว่าคุณบีอยู่ที่ไหนครับอ๋อแกไม่อยู่ครับเอาแกไปไหนครับอ๋อ Turkey อยู่ครับผม <laughs> Turkey อยู่ก็คือประเทศตุรกีแต่ถ้าภาษาไทยคือนางไปเข้าส้วมนั่นเองครับ Turkey ต่อไปครับน้ำตาล sugar sugar โอ้โห sugar มันไม่ได้ sugar นะครับน้ำตาลไม่ยากครับวันนี้คุณนัดชู้ไปกินข้าวแต่เมียจับได้คุณก็เลยต้องกลับบ้าน sugar อยู่ที่ร้านอาหารชูรอเกอร์ sugar sugar นั่นเองครับต่อไปนะครับตำนาน legend legend ที่ไหนล่ะครับเวลาคุณตำอะไรนานๆเนี่ยตำนานมันสภาพมันจะเป็นไงล่ะฮะมันก็ต้องเละถ้าตำนานก็ต้องเละดังนั้นตำนานก็ต้องเป็นเละครับ legend นั่นเองครับตำนาน legend ไม่ใช่ตำนาน legend ตำอะไรนานๆมันจะเละตำนาน legend นั่นเองครับ syringe syringe โอ้โหกระบอกฉีดยา syringe ไม่มีฝรั่งคนไหนก็จะเข้าใจนะครับเขาอาจจะนึกว่าคุณจะพาฝรั่งห้อยสลิงเนี่ยนะครับอยู่ในโรงพยาบาล จะบ้าละครับดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ยากครับเข็มฉีดยาโรสซิรินทิพย์ครับซิรินครับซิรินแต่อย่าลืม GE อยู่ข้างหลัง syringe ให้เกียรติ CH GE J ดังนั้นอย่าลืมให้เกียรติเสียง CH ชกับ GE J ด้วยนะครับปวดท้อง stomachache stomachache ไม่ยากครับปวดท้องเนี่ยนะครับวันนี้นะครับเหมือนคุณนั้นอยู่ในตำหนักนั่นเองครับตำหนักนะฮะหรือคุณจะสมัครงานก็ได้และชอบกินอะไรวันเกิดเค้กใช่ไหม so คุณเอาคำว่าสมัครกับเค้กเนี่ยสมัครเค้กสมัครเค้กเนี่ยนะครับแต่ใส่ตอเต่าเป็นตำหนักสมัครตำหนักกับเค้กมารวมกันเป็น stomach cake นั่นเองครับ stomach cake I have a stomach ache ไม่ใช่ stomach stomach ถ้าคุณออกเสียง stomach ก็เหมือนกับผมจะไป so much งาน สวัสดีครับ ผมจะมา so much งาน smash งาน สุดท้ายแล้วกันนะครับ แถมคำนี้ให้อ่ะคุณดูเองครับ อ่านสิคำนี้ออกเสียงไงแปลว่าชุดชั้นในสตรี ที่จริงแล้วคำนี้นะครับเป็นต้นกำเนิดของคำว่ากางเกงลิงนั่นเองครับ คือลิงไม่ได้ใส่กางเกงนะฮะแต่คือชุดชั้นในสตรี คนไทยเรียกกางเกงลิงมาจากคำนี้แล้วก็ตัดสั้นเพราะเราไปออกเสียงคำแบบนี้ว่าไงฮะลิงกะลีโอ้โห ลิงสำสอนนะครับผมมีผัวเยอะ มีคู่เยอะจะบ้าเหรอครับ ลิงกะลีที่ไหนเขาออกเสียงว่าอะไรครับ lingerie วันนี้ผมแนะนำให้คุณรู้จักกับพี่คนนี้ครับเรย์แมคโดนัลล์ วัยรุ่นหลายคนบอกพี่คริสคะพี่คริสใช้แต่ตัวอย่างคนอายุเยอะๆทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะพวกเราไม่รู้จักเรย์ใช่ไหมถ้างั้นลองเจอเรย์ดูครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับนี่คือตัวอย่างเนี่ยนะครับผมเล็กๆน้อยๆแต่ที่ก็เยอะแล้วนะ มาให้ดูนะครับว่าที่จริงแล้วศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ได้ออกเสียงยากอย่างที่คุณคิดครับแต่ถ้าคุณอยากจะออกเสียงถูกแบบนี้อีกเป็น 10 อีกเป็นร้อยเนี่ยนะครับก็อย่าลืมนะครับผมในเดือนนี้เรามีคลาสสำหรับพี่น้องชาวไทยที่ยังออกเสียงไม่ถูกภาษาอังกฤษยังแรกเริ่มกับคลาสที่มีชื่อว่า Starchers English นั่นเองเนี่ยนะครับคอร์สสอนภาษาอังกฤษสำหรับพี่น้องที่เพิ่งเริ่มต้นหรืออาจจะเคยเรียนและเคยเก่งแต่คืนครูไปหมดแล้ว หรือเหมือนจะรู้แต่ยังไม่ได้รู้จริงเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะฮะดังนั้นถ้าสนใจเนี่ยนะครับ 999 บาทเรียนกัน 10 ครั้ง เราจะสอนหลายอย่างมาก สอนศัพท์ สอนการไล่ประโยค การเรียงประโยคแบบไม่ต้องรู้ไวยากรณ์ และแน่นอนสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษที่ถูกต้องโดยที่ยังไม่ต้องอ่านหนังสือออกขนาดนั้น แค่ฟังเสียงข้าพเจ้าและพูดตามนั่นเองครับ ถ้าสนใจก็เข้ามาสมัครกันได้เลยเนี่ยนะครับและถ้าชอบคลิปแบบนี้เนี่ยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ เพราะที่จริงแล้วผมมีมุกแบบนี้อีกเยอะเลยครับ แต่ตอนนี้ตากล้องผมเขาเมื่อยเขาตัดต่อนานเขาก็เลยบอกพอเถอะ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.